Okay.
สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมากินแพะย่างกันนะทุกๆคน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการลวกแล้วก็เอาขนออกนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับมาแซ่บๆน้ำกันเด้อสำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูนำเสนอนะทุกคนเพราะว่าแพะในบางกลุ่มบาง ชน กลุ่มชนบางที่เขาก็กินกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตอย่าดราม่านะครับขอโทษขออภัยมาสำหรับคนที่ไม่กินแพะเนาะโอเคเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับผม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเอาขนออกนะครับ นี่ ไซส์นี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ของที่
ใส่กำลังกิน
กำลังกินของที่เราเลี้ยงนะครับ
ไปเอาอะไร
เมนูเด็ดของเรามีแน่นอนนะครับวันนี้ฝากติดตามกันยาวๆนะครับตอนนี้ขออนุญาตถอนขนแป๊บนึงครับผมเอาขนออกก่อนครับ
กระจง
กระจงนะเหมือนกระจงเลยใช่ไหม
กระจงยักษ์
กระจงยักษ์ นี่ทำการ ลนขนบัวขนน้อยแล้ว โอเคครับหลังจากที่เขาล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถึงมาทำการชำแหละแล้วทุกคนนี่ข้างบนอยากนำเสนอครับนี่เสือร้องไห้นะคนเสือร้องไห้แพะ ผมยังไม่เคยกินนะเดี๋ยวจะลองจัดวันนี้ครับเพราะว่าเขามีส่วนที่น่าสนใจหลายส่วนมากเลยเดี๋ยวผมจะชำแหละแป๊บนึงนะทุกคนนะ ชำแหละออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ แต่เราทำการทำครึ่งตัวก็พอนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะกินไม่หมดนะย่างก็คงย่างครึ่งตัวพอครับอีกครึ่งตัวนี้เราไว้ทำอีกเมนูอื่นเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงให้มันเข้า
ให้มันเข้าเนื้อก่อนแล้วค่อยขึ้นย่างครับหนังจะกรอบมากเลยเอาแบบกรอบนะ
ครับผม
ต้องรับประกันความกรอบนะครับถ้าไม่กรอบนี่เสียค่ายนะครับ ทุกคนแจ่วขี้เพี้ยตอนนี้ผมคนมาแล้วเด้อนี่ครับแต่ว่ายังไม่ใส่ดีอันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดไว้รอกินครับผมนะเสือร้องไห้เราย่างเสร็จแล้วนี่ ให้ได้เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้เบิ่ง โอ้โหน้ำลายสอรอเลยครับ ตับครับผมแต่ว่าเราจะเอาดีครับปาดเอาดีนิดนึง เพื่อที่ไปใส่ในแจ่วขี้เพี้ยของเราเนาะ เพิ่มขมๆหน่อยนึงครับปาดออกมาเลย เอาแค่นิดเดียวครับเพราะมันจะขมโอเวอร์ ปาดจุดออกนี่บีบใส่เลย ผมน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน เดี๋ยวมาจุตับกันทุกคนระหว่างรอแพะย่างเลยทุกคน เดี๋ยวผมชิมดูก่อนเด้อ ผมอำลำดีพอดีเลย เดี๋ยวนี้นิดนึงรู้เรื่องเลย พอเลย มาทีนี้ จุตับไปเถอะทีนี้ทุกคน เดี๋ยวหั่นตับก่อน นี่ ตับออกมาก่อนทุกคนชิมตับแพะยังไม่เคยกินเลยนะเนี่ย มา ตับแพะคำโอโอทุกคนนี่คำชิ้นเบอร์เร่งเลย มาเด้อพี่น้อง ต้องไปสุภูทุกคน ว้าวเสือร้องไห้กระโดดลงแล้ว มาครับเดี๋ยวมาลองชิมดูครับ เจ้าขี้เพี้ยขมๆครับผมตับแพะตับแพะภาษาลาวกับตับแบะละมาคนเลยครับ กุโลกุโลตรงนี้เลย ชิ้นบักเป้งบักใหญ่ครับผมตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะทุกคนเด้ออาจจะมองไม่ค่อยชัดมา ขอชิมก่อนเลยตับแบะครั้งแรกครับผมชิมเที่ยวแรก สุดยอดหวานดีเดี๋ยวการันตีคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเอาทีมงานมา
มันหวานไหม
นั่น มาลองสิ นี่
อันนี้แจ่วขม
แจ่วขม โอ้ถูกใจหลายว่ะเอาน้ำ อันนี้ชิมให้ดูนะครับทุกคน ปกติอยากน้ำพอแนะนำได้ว่าสามารถกินได้ครับตับหวานมากหวานคล้ายๆตับวัวบ้าน หวานจริงๆเดี๋ยวใส่เลย
สุดยอด
เดือดจริงครับ
ลองเสือมา
ลองหั่นเสือบ้าง
ลองเสือ เสือร้องไห้
นี่คือว่าตัวหนึ่งเนี่ยไม่แค่นี้เองนะมีแค่2ชิ้นนี่ครับตัวหนึ่งเนี่ย มา เดี๋ยวลองชิมบ้างเดี๋ยวพี่เนาะ
โชว์ตรงคำโอเนาะ
ครับโอ้
นะ
จะว่าทีมงานเท่าไหร่เอาคำหน่อยๆดีกว่า
ลอง แมน
เกรงใจ ได้กินทุกคนอันนี้เราชิมให้ดูก่อนเนาะ นี่ครับเดี๋ยวมาลุยกันดู
หอมขึ้นจมูก
นี่บอก
ครับ
มาเขาว่าเนื้อเสือคือว่าหอมคักแท้ลองดูสิ
เคี้ยวนานๆนะพี่ เคี้ยวโดนๆหอมอ่ะหอม หอมนะ
ไม่กลิ่นหอมมากแล้วก็มันทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราไปต้มเครื่องในมาแล้วนะก็จะมีคันแทนาผ้าคีริ้วนะทุกคนนี่
ของแพะครับผม
ของแพะของแพะ ดูดิ
ไส้กรอก
ไส้อ่อนไส้ขอด จัดเต็มครับ
ไหนโชว์ไส้อ่อนแน่ยิบไส้อ่อนโชว์แน่
ไหน
ใส่ซ้ำใส่ไก่เลย
นี่ครับซ้ำใส่ไก่นี่แหละ
โอ้ซ้ำใส่ไก่ดีว่ะ
<laughs> อันนั้นของดีใช่ไหม
โอ้ขอนใหญ่เดี๋ยวขอนน้อยเนาะ ไปเฮาสิได้แซ่บกันเด้ทีนี่ เจ้าซีฟู้ดก็มีครับขีบเจ้าเพียนี่ใกล้เมื่อแล้วมาจูตับกัน
มีบักพร้าวคืองัวบ่
มี
อะไรคือมะพร้าว
แมนมะพร้าวก็มีครับ
ตรงนั้น
บอกพร้าวบ่มี
มัน
บ่บอกพร้าวอยู่นี่
นี่แม่ต้นมันนี่
ตรงนี้
<laughs> ต้นมะพร้าวเลยแม่ นี่ครับต้นมะพร้าวเลยนี่
เออมัน
มีมะพร้าวอยู่
อ๋อ เออว่ะ เออเอา
ต้นมะพร้าวทั้งนั้นเลยเว้ย
บักพร้าวก็กินกัน บักพร้าวนี่กิน
เมื่อกี้ซัดเสือไป
เดี๋ยวขอซิมผักขี้ริ้วก็แล้วกันผักขี้ริ้วผักขี้ริ้ว
ครับมันมีสองชิ้นมันนี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยรู้จัก
มันน้อยไง มันก็แย่งกันได้วันนี้
เอา
แย่งกันนิดนึง
เนี่ยเข้าไปคำ
เอาเลยครับเอาเลยเลย
บ่รอฟังเสียงกันเด้ใส่เลยเด้เนี่ยมาเด้อ
แต่เสือร้องไห้มันสุดๆนะ
มาเด้อมาเด้อคุณน่ะอุ้ยเป็นแซ่บครับ กัดใส่มือเลยทีนี้
เอาเลือดนั่นน้ำบ่นี่
บ่
หมอครับ
บ่ว่าลาบกินมันบ่
บ่
บ่ได้ลาบเลย
บ่ได้ลาบย่างอย่างเดียว
เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้น
คนเดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกับแซ่บเบิ่งเด้อ มุมนี้แซ่บแน่นอนครับ รสชาติกลมอมลำแซ่บคือเก่า
เอาเจ้ารุ่นเดียวกันน้ำมัน
รุ่นเดียวกันครับ
พี่ joe channel บ่
ครับ
อ๋อจะเกิดเดือนหยัง
ผมเกิดเดือนกุมภาพันธ์ครับ
โอ้ ผมเอิ้นพี่ซั่น
พี่เรามิแต่พี่เนาะเจ้านี่เนาะ
หน้าตาไม่น่าจะเป็นน้อง
บ่ค่อยเอิ้นเจ้าค่อยเอิ้นน้อง
เออ
แต่ค่อยเอิ้นพี่เพิ่นเนี่ยค่อยเอิ้นนั่น
พี่เพราะว่าเพิ่นกุมภาเนาะ
พี่เดือนเนาะนับถือเอิ้นพี่เบิดหลาย
ไปกินนมหมดอายุ
ก็เลยกันได้หลาย
เอาแม่เพื่อนชิมแม่ชิมเด้อ
ถ้าสนิทผมจะพูดแรงกว่านี้อีก
เบอร์ นี่กับซีฟู้ดกันเลยครับ
ผมไม่ได้ดูดนมครับผม
ผมล็อกดิ
ผมดูดอย่างอื่น
เดี๋ยวชิมกันที่หน้ากัน
หาลองชิมดิ
อันนี้พี่มันบ่นี่ใช่ดีบ่
แม่
เพียกับดีมันครับ
กับดี
มีคลิปอยู่ตอนใส่ดี
เอาไม่หันหน้ามาทีละที
นี่แหละมุมนี่แหละกำลังสวย
พลอย
ไฟมากเลยเด้อ
พอดีพอดี
มันบ่เหนียว
ไฟอีหลี แซ่บๆทุกคนมาทาน
อันนั้นส่วนของเสือครับมันเป็นส่วนที่ติดกับเสือเลย
เดี๋ยวค่อยย่างเพิ่มนะ
แต่หอมตัวนั้นหอม โครงที่ติดกับเสือ
เด็ดมากทุกคนไม่คุ้มค่าคุ้มค่าวันนี้
หอมห่วยเลย
แม่น
โอ้แบ่งเจ้ามีหรือบ่มีแบ่งบ่
บ่ต่างกันหรอกครับ
เติมพลังหน่อยสิ
มาทุกคนตอนนี้เราจะเอาแพะของเราขึ้นเตาเลยนะครับนี่เอาด้านเนื้อลงก่อนครับผมด้านเนื้อ
เอาด้านเนื้อเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องย่างด้านเนื้อก่อน ป้องกันหนังมันจะไหม้ไง
ดูลิ้นคนย่างเลยนะ
นี่
ตอนนี้ยังไม่โชว์ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เริ่มย่างกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะเก็บแบบความน่ากินให้ดูนะครับไปครับผมยาวไปยาวไปครับ
บ่ไปยิ่งหนู
โอ้เหลืองมากเลย
เหลืองสวยเป็นแซ่บครับทุกคน สุดยอดสุดยอด ดูหนังแพะของเราครับผมฟังเสียงครับ กรุบกรุบมาเดี๋ยวยกขึ้น เขียงของเราเลยครับผมมาทุกคนมายกขึ้นมาเลยครับ นี่วางตรงนี้เลยครับ ฮาร์ด เดี๋ยววางตรงนี้ นี่ ว้าวทีมงานเราเพียบเลยครับกำลังใจล้นหลามมาทุกคน ปาดเด้อดิขออนุญาตปาดเลยเด้อที่นี่ แต่ว่าช่วงขานี้ยังไม่สุกดีนะครับเราจะเลือกกินช่วงที่มันสุกเนาะเพราะว่าหนังมันกรอบมากแล้วทุกคนขออนุญาตปาดลงมาเลยแล้วกัน โอ้ ปาด เสียงหนังกรอบมากครับ ตรงนี้แผ่นหนังครับผมเอาออกมาครับ อย่างมันเยอะทุกคน ปาดเข้าไปเลยครับ แพะสาวครับ โอ้ ฉีกออกมาได้เลยนะเนี่ยดูดิ ฮ่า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 สุดยอด นี่
ไม่ต้องใช้มีดนะแขนเลย
ใช่ครับ เห็นเลย
แขนทั้งตัว ดูดีอ่ะ
ยกทั้งตัวเลย
ใช้มีดอะผู้ดีเกิน
นี่ครับคำโอ๊ะได้เลยครับผมจัดไปนี่
โอ้
นี่ จัดไปครับผมนี่ นี่แหละเขาเรียกว่าคำโอ๊ะตัว อันนี้เนื้อ
มันเป็นหนังไหน
สันในครับผมสันในเน้นๆ สุดยอดเลย แก้มผักสลัดนิดนึงครับ <laughs> ดูหนังครับ หนังกรอบๆ เจ็บตัวทุกคน หนังโคตรกรอบอ่ะเนื้อ อร่อยมาก แล้วแกมผักอีกอร่อย นี่ครับฉีกน่องออกมาเลยทุกคน ทีมงานบอกว่าให้ฉีกออกมา
มีดตัด
มีดว่าละพี่
เนี่ย
นั่นละ
ทุกคน
แขนเลย
นะ ตามเสียงเชียร์ครับบอกแฮนเลยว่าสั้น ยังไงก็มอบให้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับช็อตนี้ครับเกมนี้นะครับมาเก็บแซมกันทุกคน จัดเลยนะครับจิ้มเข้าไปเลยครับ เบื้องหลังเรานี่นั่งรอกันเต็มเลยนะครับ <laughs> ทีม ลุยแล้วครับ
โอ้ย น้ำลายไหล อื้อหือ
ห่อนวะ
เดี๋ยวดูใครอื้อหือฝั่งนู้นก่อนไปมาดูฝั่งนู้นได้อื้อหือ ทีมงานตาแสงครับแสง มา จานอีก น่อง อันนี้ว่าน่องแพะโอ๊ะโอะนะครับขอบคุณหลายๆครับ มา
ต้องใส่น้ำจิ้มแล้วไปเลยแซ่บ
เหลือมั้งนะพี่โจ
ลั่นเลยตรงนี้ เหลือแน่นอนครับ ครับผมจับไปยาวๆ
ผักนิดนึงแก้เลี่ยน
มาแกมผักกันเรื่องครับผม
ถ่ายอยู่บุรีรัมย์กรอบอย่างกรุงเทพ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกินกันยาวๆกับทีมงานพี่น้องทุกคนอยู่นี้อีกหลายคนเลยครับทุกคนก็ คลิปนี้แล้วก็ทำ ขึ้นมาด้วยความเพลิดเพลินความแซ่บนะครับก็ไอโจอาจจะออกคลิปคนเดียวแต่ว่ากินเรากินด้วยกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ที่เชียร์ไม่ใช่อะไรนะครับ ให้หัวเราะแล้วกินไม่ได้ทีมงานจะได้กินด้วย
มันจะหมดนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับผมครับ